ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาเรื่องไงสถานการณ์พลิกนะทีมชาติไทยมีลุ้นเซอร์ไพรส์ชนาธิปวันนี้จะเป็นยังไงโดยแฟนบอลไทยมีลุ้นอาจจะไม่ถอนตัวหรืออาจจะถอนตัวโดยอัปเดตล่าสุดทีมชาติไทยลุ้นระทึกแมสซี่เจชนาธิปสงกระสินร่วมทัพลุยศึกคิงส์คัพในครั้งนี้หรือไม่โดยการนี้ชนาธิปสงกระสินได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมฟุตบอลไทยลีกนัดล่าสุดที่บุกไปเอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี หลังจากที่กดสกอร์ประเดิมประตูแรกกับ บี จี ปทุมก่อนจะไปโดนวัฒนาพรายนุ่มรวบจนได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าด้านขวาของเขานะฮะถึงขั้นถูกหามเปออกจากสนามไปซึ่งชนาธิปได้เข้ารับการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เป็นที่เรียบร้อยและมีการรายงานว่าผลจะออกมาในวันนี้จะมีบทสรุปจากทีมแพทย์ว่าสุดท้ายแล้วอาการบาดเจ็บของชนาธิปสงกระสินจะสามารถลุยศึกฟุตบอลคิงส์คัพสองพันยี่สิบสามได้หรือไม่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลไทยมีลุ้นเนื่องด้วยโค้ชธงกุนซือใหญ่แห่งทัพ บี จี ปทุมเปิดเผยช่วงหลังเกมดังกล่าวระบุเลยนะว่าเจเขามีอาการบาดเจ็บมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วจากเกมเซี่ยงไฮ้พอส เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรมากมายครับน่าจะเป็นอาการเจ็บซ้ำแล้วซ้ำนิดหน่อยคิดว่าน่าจะไม่หนักครับจากการประเมินด้วยสายตานะครับทางนี้ไม่แน่นะว่าแฟนบอลไทยอาจจะเซอร์ไพรส์ใหญ่ในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยชนาธิปสงกระสินโผล่เข้าแคมป์ช้างศึกในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการซ้อมวันแรกของทีมชาติไทยก่อนศึกฟุตบอลคิงส์คัพสองพันยี่สิบสาม จะเปิดฉากขึ้นลุ้นกันวันนี้ชนาธิปจะร่วมทัพได้หรือไม่ก็ฝากไปให้กำลังใจร่วมเชียร์แมสซี่เจเจ้าชนาธิปสงกระสินคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับเอาได้ยังไงเจ้าเช็คถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยมนัดที่ ยี่สิบห้า ของศึกเจลีกนะโดยกันนี้สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยจากสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรถูกเลือกติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกฟุตบอลเจวันลีก สองพันยี่สิบสาม แมตช์เดย์ที่ ยี่สิบห้า หลังโชว์ฟอร์มแจ่มยิงไปหนึ่งจ่ายไปหนึ่งนะฮะในเกมบุกเจ้าคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปสองต่อสองวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาโดยการนี้เจ้าเช็คในวัย ยี่สิบห้า ปีถือเป็นการติดทีมยอดเยี่ยมของศึกเจวันลีกครั้งแรกนะฮะโดยการจัดการเก็บสถิติเว็บไซต์ออปต้าที่เป็นหน่วยงานจัดเกี่ยวกับทางสถิติต่างๆของโลกใบนี้ ทั้งลีกชั้นนำของโลกอย่างทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันกันโชเซเรียอิตาลีและก็ลีกลาลิกาสเปนสำหรับทีมยอดเยี่ยมศึกเจวันลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นโดยออปต้ามีดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูปรักอิลกิลจากทางซังกันดุสึกองหลังก็จะเป็นโกกิอันไซจากคาชิมะแอสเรอร์ชัยโงะอาซาดะจากเกียวโตซังงะชุนตะทานากะจากทางคอนเซซัปโปโรเซยะไมคุมะจากทางเซเลโซโอซาก้า กองกลางก็จะเป็นสุภโชคสารชาติจากทางคอนเซสโปโล เคนโตะทาจิบานะจากคาวาซากิฟอนตาเล่ ยาโตโตะวากิซากะจากคาวาซากิฟอนตาเล่ โยอิจินากามุระจากทางซังกันตสึกองหน้าก็จะเป็นไทชิฮาระจากเกียวโตซังงะ ซาโตกิอุเอโจจากทางเซเลโซโอซาก้า เป็นว่างานนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ รายชื่อสุนิลเชตรีแข้งจอมเก๋าเปิดโผ ยี่สิบสาม นักเตะอินเดียลุยศึกคิงส์คัพในครั้งนี้ โดยทีมชาติอินเดียแบโผ ยี่สิบสาม แข้งลุยศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่เชียงใหม่ โดยรายชื่อสุนิลเชตรีหัวหอกกัปตันทีมในวัย สามสิบเก้า ปี ที่ติดภารกิจภรรยาคลอดลูกช่วงทัวร์นาเมนต์ ส่วนรายชื่อทั้ง ยี่สิบสาม นักเตะแข้งที่ค้าแข้งในลีกทั้งประเทศทั้งหมดนะฮะ เตรียมประเดิมฉะกับอิรักวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี คิกออฟเวลา ห้าโมงครึ่งในขณะนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติอินเดียทีมอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก ภายใต้การกุมบังเหียนของอีกอร์สติมัช เฮดโค้ชชาวโครเอเชีย วัย ห้าสิบห้า ปี ได้ทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะชุดลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ ครั้งที่ สี่สิบเก้า ช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ กันยายน ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าทีมชุดนี้รายชื่อของสุนิลเชตรี กองหน้าจอมเก๋าในวัย สามสิบเก้า ปี ที่เคยยิงประตูใส่ทีมชาติไทยถึง สอง ลูก ในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบสุดท้ายที่ ยู เอ อี พาอินเดีย ชนะไทยไป สี่ต่อหนึ่ง หลังติดภารกิจส่วนตัว ภรรยาตั้งครรภ์มีกำหนดคลอดในช่วงเวลาดังกล่าวพอดิบพอดี ซึ่งขุมกำลังชุดนี้เป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอินเดียทั้งหมดในเวลานี้ โดยรายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นทีมชาติอินเดียชุดสู้ศึกคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม มีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู สาม คนก็จะมีกูปรีชิกซันดูจากเบงกาลูรู อัมบรินเดอร์ซิกจากทางโอดิชา และก็เกอร์มินซิกจากทางไฮดาราบัต เอฟ ซี ส่วนกองหลัง แปด คนก็จะมีคาชิสรายจากมูฮันบากันซูเปอร์ นิคริกปูจาริวจากทางไฮเดราบัต เอฟ ซี ซันเดสจิการจากทางเบงกาลูรู อาวาสอารีจากทางโมฮุนบากันซูเปอร์ เมซาฟซิงค์จากทางมุมไบซิตี้ รัตซุงนุงกาจากทางอีสต์เบงกอล อาคารวิราจากทางไฮเดราบัต เอฟ ซี สุราบาสุบาซิสโบเซจากมูฮัมหมัดบากันซูเปอร์ ส่วนกองกลาง เก้า คนก็จะมีแจ็คสันซิงค์ทูนาแจมจากคาราบรัสเตอร์ ซูเรซิงวาจามจากเบงกาลู แบรนดอนเฟอร์นันเดสจาก เอฟ ซี กัว ซาฮานอับดุลซามัชจากทางเคเรล่าบรัสเตอร์ อานิรุสทาปาจากทางเซนนายิส เอฟ ซี โรหิตคูมาจากทางเบงกาลูรู อาซิกคูรุนิยานจากทางโมฮุนบากันซูเปอร์ นาวเรมมาเฮนซิงจากทางอีสต์เบงกอล แล้วก็อันรีฮันโซลาชางจีจากทางมุมไบซิตี้ ส่วนกองหน้าสามคนก็จะเป็นมาดับวีซิงห์จากโมฮุนบากันซูเปอร์ ราฮิมอารีจากทางเซนไนยิน ราฮุลเคพีจากทางเคเรล่าบรัสเตอร์ สำหรับทีมชาติอินเดียที่เพิ่งคว้าแชมป์ในศึกซุปวันชิงแชมป์เอเชียใต้ สองพันยี่สิบสาม หรือว่า เอส เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบสาม โดยการเอาชนะจุดโทษคูเวตไป ห้าต่อสี่ หลังเสมอในเวลาปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ลงสนามรอบรองชนะเลิศศึก คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม พบกับทีมชาติอิรักทีมอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในขณะนี้ ใครแฟนพวกเขาก็ตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ ทีมชาติไทยสู้ๆนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับ เอาได้ยังไงคนแห่ดูลิงก์เถื่อนเพียบ เฉียดครึ่งร้าน ไทยลีกเร่งปรับกลยุทธ์ดึงแฟนซื้อโค้ชถูกถูกลิขสิทธิ์ในขณะนี้ โดยได้เผยยอดซื้อไทยลีก หนึ่งแสนสามหมื่น โค้ชนะฮะ โดยทางสโมสรตั้งเป้าหาอีก ห้าหมื่น โค้ช แต่ต้องปวดหัวลิงก์เถื่อนที่มีคนดูกว่า สี่แสน วิว ต้องให้กลุ่มคนเหล่านี้มาอยู่ในระบบที่ถูกต้องในขณะนี้ ความคืบหน้าที่ประชุมคณะทำงานไทยลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมสรุปยอดใน สาม สัปดาห์แรกของการแข่งขันไทยลีก สองพันยี่สิบสาม มียอดผู้ชมในสนามมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดธัญญะมงนาคโฆษกคณะทำงานเปิดเผยว่าแพลน บี ได้แจ้งตัวเลขของการซื้อโค้ชชมฟุตบอลไทยลีกแบ่งเป็น สาม สโมสร บุรีรัมย์ การท่าเรือและ บีจีปทุมที่ซื้อเหมาทีมละ สองหมื่น โค้ชรวมแล้ว หกหมื่น โค้ชและจากการที่แต่ละสโมสรช่วยกันขายได้เฉียดเจ็ดหมื่นโค้ชเท่ากับว่ามีการซื้อโค้ชไปแล้วมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่น โค้ชอย่างไรก็ตามที่ประชุมยังต้องมีการให้การซื้อโค้ชเพิ่มโดยตั้งเป้าไว้ที่ ห้าหมื่น โค้ชเพื่อจะให้แต่ละสโมสรได้เงินสนับสนุนประมาณ สิบ ล้านบาทเต็มๆขณะเดียวกันก็พบว่ามีการรับชมแบบเถื่อนหรือผิดลิขสิทธิ์โดยสถิติระบุว่ามีมากถึงเกือบ สี่แสน วิว ดังนั้นจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้หันมาซื้อโค้ชเพื่อรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์เพื่อเพิ่มยอดตามที่เราต้องการ อาจจะออกแคมเปญหรือปรับกลยุทธ์ใหม่ อย่างไรก็ตามหากทางภาครัฐมีความนิ่งเฉยก็จะขอให้ช่วยจัดการกับเว็บหรือลิงก์เถื่อน แม้รู้ว่าจะจัดการยากก็ตามที ในที่ประชุมได้เห็นชอบในการปรับโปรแกรมไทยลีกบางคู่เพื่อจะให้บุรีรัมย์ ทรูแบงคอก และก็ บีจีปทุม ได้แข่งขันกันใน เอ เอฟ ซี Champions League และก็ทำผลงานให้ออกมาได้ดี เพราะมีผลต่อโควต้าสโมสรจากประเทศไทยในครั้งต่อไปในครั้งนี้นั่นเองครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันนะครับบิ๊กแดงมั่นใจโต๊ะเล็กชบาแก้วจะโชว์ศักยภาพทำผลงานดีในศึก เอ็น เอส ดี เอฟ สองพันยี่สิบสาม นะ โดยกันนี้ผู้จัดการโต๊ะเล็กชาวไทยอาสาวไทยนะฮะมั่นใจศักยภาพแข้งสาวชุดนี้มีความพร้อมที่จะป้องกันแชมป์ เอ็น เอส ดี เอฟ ที่โคราชซึ่งงานนี้พลตำรวจตรีดิเรกปรังดีผู้จัดการทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเผยถึงความพร้อมของทีมหลังฝึกซ้อมมาร่วมเดือนเต็มๆเพื่อจะลุยศึก เอ็น เอส ดี เอฟ Women Futsal Championship ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กันยายน ณ ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาโดยบิ๊กแดงได้เปิดเผยนะว่าสำหรับทีมชุดนี้ที่กำลังเตรียมในการลุยศึก เอ็น เอส ดี เอฟ ตอนนี้เราซ้อมกันหนึ่งเดือนสภาพร่างกายก็มีความพร้อมแล้วที่จะสู้กับทีมระดับเอเชียคู่แข่งที่น่าเกรงขามก็คงเป็นบาเรนญี่ปุ่นที่เราต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีแต่ก็เชื่อในศักยภาพน้องๆชุดนี้เรามีความเชื่อมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป้าหมายเรานั้นเล่นเพื่อป้องกันแชมป์เรามีนักเตะจากชุดนี้และยังมีการเสริมตัวใหม่เข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งอีกก็เชื่อมั่นว่าเราจะสู้ได้อย่างเต็มที่ในครั้งนี้นะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ